มื้อนี้ กะเพราหน่อไม้ดอง กับ ปลาหมึกหน่อไม้ดองครับ ของหัวหน้าเพิ่น
ค่ะ
เอาไปเพิ่นกินเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
โอ้ <laughs> แม่นายกอบตครับมื้อนี้ กินเบิดแล้วหิวข้าวเพิ่นหิวข้าวมาเด้อครับนำกันแซ่บๆมื้อนี้ กะเพราหน่อไม้ดองพุ่นเบิ่งสองสาวเพิ่นเต็กก่อนเลย
อืม อืม อื้อฮือ
โอ้
ฝนบ่ตกมาก
มื้อนี้อยู่สิเข้าสิงห์บุรีครับพี่น้อง สิงห์บุรี เข้าสิงห์บุรีครับ สองสาวกินเบิดแล้วครับ
อืม แซ่บขนาดเลยเนื้อเนาะ อืม
แซ่บเด้อทีบ ย้ายมาอยู่
ขายของอ่ะเขาจะเอามาตุนนะหมูมื้อละโลก็ขายได้บ่น้อยแล้ว
จังหวัดสิงห์บุรีครับพี่น้องจากอ่างทองมา
หมูบดก็บดตาเครื่องโลยามคนมาเที่ยงตีบ่เอี้ยบดเอาเด้ล่ะ
อืม อืม อืม
อย่าสิเฮ็ดแหนมกระดูกหมูอ่อน
เดี๋ยวผมกินที่หลังครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเพิ่นครับ
อันผัดหมี่กินได้เลยน่ะ
อืม
ธรรมดาน่ะแซ่บ ใส่ผักเส้นเหนียวนุ่มใส่ผักหยังบ่ยาย
เบิดจานเลยไข่เบิดแล้วบ่
อ๋อ ใส่คะน้ามันเข้ากันบ่ยาย เอากินเล่นๆมันดู
โอ้กินเป็นแต่แซ่บแท้
ใครเขาเรียกเสา
โอ้ เสียสาวเราบ่ได้กินเบิดเลย เบิดแล้วเอี่ยมโอ้โห
แซ่บ
อดซ่อนเราเลย
ต่อไม้ตะเกียบอันนี้สามหน่อย
อืม อร่อยอ่ะ
ทั้งกินทั้งเอี่ยม
กินไปเลย
โอ้
อื้อหือ
มาพี่น้องแซ่บๆกันครับ
ดูพริกน้ำปลาถูกใจมากเลย
โอ้พริกน้ำปลาขึ้นมากสิต้องใส่ เดี๋ยวผมจะกินน้ำครับบัดนี้ มาพี่น้องกินข้าวกันบัดนี้
เลี้ยงนกกันั
คร บถึงเที่ยงครับผมถึงเที่ยง มาแล้วครับอยู่ชัยนาทครับ
ว้า
สิงห์บุรีพี่น้องสิงห์บุรีบ่เพียน
ยังว่าสมาธิบ่มี
กูขอลาเด้อบัดนี้ สมอง
ยาย
นั่นหัวเราะ
สดน้ำซุปตามเลย
จักหน่อยก็อยู่นครสวรรค์
มันหลงสวน เอาเนื้อพี่น้องแซ่บ
อันนี้เนื้อเหรอพ่อ
อืม
อร่อยอ่ะ สุดยอดนะ เวลากินนะ นี่ พริกใส่ค่ะ พริกใส่ค่ะ วันหลังหนูจะทำพริกน้ำปลาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนวันหยุด
อย่าตัวใหญ่ๆสองตัวเลย
แซ่บด้วยที่สอน
เอาไซส์ XL อ่ะ
มาแซ่บนัวอยู่ สิงห์บุรีครับตัวที่เป็นสิงห์บุรีครับ
ลูกเอี้ยมันผู้ใหญ่ไหม
กะเพราเนื้อไม่กุ้งครับผม
ใส่น้ำกุ้ง กินใหญ่โพด กินหน่อไม้ดอง อร่อย
ของแท้ค่ะพะนาวาแมนบ่เนาะอีห่า
อู้แซ่บพี่น้อง มาสิงห์บุรีมานะครับเข้ามา
แบบ
ก่อนที่ข้ามสะพานครับอยู่ซ้ายมือครับ
เนื้อหรือหมูค่ะ
เงาะ
เนาะ อร่อย ผัดแห้งๆนะถูกใจมาก
ยังสับนะฮะ
น้ำซุปอร่อยอยู่ป่ะ
แต่ก็ใส่ก็งามๆ
ยายของยาย105เด้อ อายุไปถึงละพี่ดิด107ของก้อย106
แรงมันร้อยกระทงพี่น้อง
ไว้ใส่ดีเนาะยายเฮาต้องหาคู่ลอยกระทงแล้วเนี่ย
เนี่ย
ไปหาที่ไหนไปหาข้างหน้า พ่อสั่งอีกจานไหม
อืม อ๋อ
นะ อิ่มเหรอ
ตอนเย็น
งานนำเข้าของกินดีดี
เดี๋ยวตอนแรกนี่หาแนว มีแต่พี่น้อง แรงเฮ็ดเอง หาเมนู
ผัดแห้งถูกใจมากนี่แหละ
แซ่บ
นี่แหละเขาเรียกผัดกะเพราแห้งๆอ่ะเนี่ยที่น้ำไม่เปิงไงที่เราชอบ เนี่ยรู้ไหมพ่อ จำไว้เลยเนี่ยทำให้เมียกินแบบนี้
อืมเฮ็ดให้
กำลังซื้อเนื้อไว้ทำผัดกะเพราเนื้อ เขาใส่ใบกะเพราอย่างเดียวเห็นป้ามันหอม บางคนมาหั่นถั่วหั่นอะไรใส่ให้มันรสชาติใบกะเพรามันลดน้อยลงอ่ะ
แซ่บพี่น้อง เต็มปากเลยครับดีเดียว
อืมแบบ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
สงสัยนี่ว่าอยู่ก่อน ไปเอาลงในนี่เฉย เดี๋ยวนะ เอาเลยนะ
ปวดขาแห้งว่ะ สอนเจ้าไปนวดบ่
มัดมิลลินนะครับเนาะ
ป้าสั่งเบิ้นเลยขึ้น
บอไปทำเงินพี่น้อง
กูขอลาเหรอเว้ยบ่หมายถึงว่าคันมันอยู่ใกล้วัดไหมล่ะเขาสิมีนวดขาไหมละ100เดียวไหม
อืม อืม
ปวดขาแห้งไหม
เรื่อง สุดยอดมาก
บ่ใกล้บ่นวดหรอวะนวดพื้นนี่แหละ
เดี๋ยวพาไปเมืองราชนาครับ
หายอด
ว่าเวลาแล้วชั่วโมงเลย
อร่อยค่ะ
กดก๊อปไปหน่อย กดแดง
ข้างล่างหรือกล่องสีดำ
ข้างล่างข้างล่าง
สองขีดนี่เหรอคะ
แดงแดงเลย
แดงกับพริบนี่เหรอ ไม่มีแดงนะคะพ่อ พ่อมาดูนะคะเดี๋ยวจ่ายดู ดูพื้นที่บ้าน
เมื่อพี่น้องแต่ละจานครับ เมื่อสุจานครับ พูดอ่ะมีเพื่อนแล้ว กินเบิดแตะกอนหมู่พูดอ่ะ เฮ้ยพี่น้องกะเพราหมูไก่ต้นฉบับความแซ่บครับ บรรยากาศเรา มีน้ำมีโค้กผมรับประกันว่าอร่อยมากครับกับข้าวแกนะครับ
บ้านตัวเอง
อ๋อเป็นหน้าบ้านใช่ไหมครับแต่ไม่มีชื่อร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือถ้านั่นก็ผัดไทยหน้าอู่ก็ได้ค่ะพี่
ผัดไทยหน้าอู่เนาะ
หน้าอู่ตีอะค่ะอู่ตีการช่าง
อุติติดการช่างออกจากจะเข้าสิงห์บุรีใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้กับอะไรพี่ข้างๆเนี่ย
โครงการมหาราชอะค่ะ
โครงอบตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นโครงการมหาราชเป็นโครงการส่งน้ำอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะติดกับรั้วโครงการเลยค่ะ
ติดโครงการมหาราชครับก่อนข้ามสะพานแม่น้ำ
ใช่ อันนี้มันจะเป็นแยกมาจากสายเอเชียจะเป็น
ครับ แย
แยกเลี่ยงเมืองตรงเนี้ยสามแยกเลี่ยงเมืองใช่แล้วเลยองค์พระใหญ่มา
กจากสายเอเชียมา ผมพระใหญ่เลี้ยวซ้ายชิดซ้ายซ้ายมือ
ซ้ายมือ ใช่อันนี้มันเป็นถนนเส้นหลังโลตัสอะค่ะโลตัสสิงห์
อุติ เส้นหลังโลตัสเนาะ
ค่ะ
ครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมนะครับเพราะว่าอร่อยมากครับร้านแก
ขอบคุณมากค่ะ
บรรยากาศร่มรื่นครับเนี่ยครับบรรยากาศ ครับตรงมานะครับ เส้นด้านหน้าจะเข้า เอเชียสายเอเชียนะครับเนี่ยมีอุติการช่างครับ แล้วก็จะมีร้านแกครับผม ผัดไทยตามสั่งครับผ่านไปผ่านมาแวะ มาอุดหนุนแกได้ครับอร่อยครับผม ครับพี่น้องคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ครับผมอร่อยมากครับซ้ายมืออุติการช่าง ครับ เข้าไปข้างในก็เข้าสิงห์บุรีครับ ร้านแกก็อยู่ตรงนี้ครับผม วันนี้ขอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ แซ่บนัวตัวสิบ